เปิดตำนานแชร์ลูกโซ่ แชร์โชกุน นางสาวพสิทธิ์อลินชลาพิษหรือซินแสโชกุนกรรมการบริหารบริษัทเวลเอเวอร์จำกัดได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมเมื่อเย็นวันที่ 12 เมษายน 2560 ในข้อหาฉ้อโกงประชาชน หลังจากสมาชิกบริษัทขายตรงแห่งนี้ตกค้างที่สนามบินสุวรรณภูมิกว่า 1,000 คน เมื่อค่ำวันที่ 11 เมษายน 2560 ภายหลังจากเดินทางมาที่สนามบินตามที่บริษัทนัดหมายว่าจะพาไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นตามกำหนดการในวันที่ 11 ถึง 12 เมษายน 2560 กลุ่มผู้เสียหายได้เสียค่าใช้จ่ายเป็นค่าทัวร์เดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นคนละ 10,000 ถึง 15,000 บาท ในจำนวนผู้เสียหายที่ตกค้างที่สนามบินสุวรรณภูมิมีทั้งกลุ่มที่เป็นสมาชิกขายตรงที่ได้รับแจ้งจากแม่ทีมกลุ่มขายตรงที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทัวร์และกลุ่มที่ไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ได้เสียค่าใช้จ่าย 9,730 บาทผ่านการแนะนำของผู้ที่รู้จัก แต่ก็ถูกบอกว่าไม่ใช่ค่าทัวร์เป็นลักษณะการซื้อสินค้าโดยการได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นบัตรกำนัลเสริมไม่ใช่เป็นทัวร์ท่องเที่ยวแต่อย่างใด ทั้งนี้สืบเนื่องจากระหว่างวันที่ 25 มกราคมถึง 11 เมษายน 2560 สินแสโชกุนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนำเข้าจากต่างประเทศที่ไม่เสียภาษีและได้ร่วมกับพวกฉ้อโกงประชาชนแสดงข้อความอันเป็นเท็จโฆษณาชักชวนประชาชนทั่วไปผ่านทางเพจ Facebook ชื่อ Well Ever for Life เว็บไซต์ YouTube และแอปพลิเคชัน LINE กลุ่มได้เชิญชวนให้ประชาชนสมัครเข้าเป็นสมาชิกและร่วมลงทุนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของบริษัทแอลิเชียนซึ่งเป็นบริษัทในต่างประเทศรวมทั้งได้รับผลประโยชน์ตอบแทนสูงและมีการจัดโปรแกรมท่องเที่ยวให้สมาชิกเดินทางไปเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 10 ถึง 15 เมษายน 2560 และ 11 ถึง 16 เมษายน 2560 โดยเครื่องบินขนาด 377 ที่นั่งรวม 6 ลำจนมีประชาชน 871 รายหลงเชื่อสมัครเข้าเป็นสมาชิกและร่วมลงทุนทำธุรกิจจนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากศาลชั้นต้นได้อ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ 12 กันยายน ปี 2561 ว่าการกระทำของบริษัทเวลเอเวอร์จำกัดซึ่งเป็นจำเลยที่ 1 และนางสาวพสิทธิ์จำเลยที่ 2 พร้อมพวกได้กระทำการฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ให้ลงโทษบทหนักสุดตามพระราชกำหนดกู้ยืมจำคุกสินแสโชกุนและพวกคนละ 871 กระทง กระทงละ 5 ปี รวมจำคุก 4,355 ปี ให้ปรับบริษัทจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 เป็นเงินทั้งสิ้น 435,520,000 บาท ส่วนโทษจำคุกเมื่อรวมโทษกระทงตามความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วให้จำคุกจำเลยได้สูงสุดคนละ 20 ปี ถ้าอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ